อี พี ที่แล้วผมพานั่งเฟอร์รี่เที่ยวลือเฮอในรัฐ Lower Saxony ไปชมสวนแอปเปิลและลูกพลัม แต่เราไม่ได้มีโอกาสชิมอะไรเลย อี พี เนี้ยผมเลยขอเอาใจคนชอบทานอาหารครับ ผมพาไปชิมอาหารจีนในร้านอาหารชื่อดัง โดยอยู่ย่านชานเมืองทางเหนือของฮัมบูร์ก จากนั้นผมขอพาไปฟังเรื่องราวความรักของคนไทยในเยอรมัน ผ่านการทำไอติมกะทิ ยังไม่พอ ผมจะพาไปชิมสตรอเบอรี่สดๆจากสวน เรียกว่าเก็บไปกินไปกันเลยทีเดียว และนอกจากอาหารเพื่ออิ่มท้องแล้ว เราจะได้อิ่มใจกับสาระและประสบการณ์ของการเป็นคุณครูที่เยอรมัน โดยเป็นการแบ่งปันความรู้จากน้องวิกกี้ครับ พบความรู้แบบไม่มีห่วงกับดร.ชวงในเยอรมัน โอเค อันนี้เราถึงร้านอาหารจีนแล้ว อันนี้เป็นร้านอาหารจีนที่เรามาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยแค่ไหน แล้วหนูชอบตัวไหนครับ ชี้ให้ดูหน่อย
夜色中的广州城市灯火闪耀，珠江两岸缤纷四帆星光飞照。街头巷尾回荡，粤语音符清流。岭南文化脉动，昭说千年古道。广州的夜色如。
ไม่ไอ้นี่ไงมันคือ
บะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยว
อ๋อบะหมี่เกี๊ยว โอ้ ว้าว สวยมาก ไม่ได้กินเลยตั้งแต่มา
Das heißt,
ไม่มาเป็น
เยอรมัน
absagen, wenn du
นี่เขาทำมาเป็นกลม
มีอะไรบ้าง
oder?
ๆนี่ก็มีเกี๊ยวนะคะแล้วบะหมี่อยู่ไหนเนี่ย
Kriegt dann die Information jetzt
อยู่ข้างล่างนี่บะหมี
อ๋อ บะหมี่เส้นสวย
่
เดี๋ยวลองลองกินดูว่าอร่อยไหม
เสา
อืม
ดูเอาเตอร์เสา
นี่เป็น บะหมี่
ได้ยินแม่ว่าอูมาป่ะไม่แม่ไม่เคยว่า ฮัลโหล
อร่อยมาก
แม่ไม่เคยว่า
อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอคะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้ง
เดี๋ยวเอารวมเอารวมเอ้ยในอัลบั้มของลิน
อืมสวยงาม
บะหมี่กุ้ง
ทานกันดีกว่า อืม แล้วก็ออกเป็นกุ้งอยู่ด้านใน
ใช่มีกุ้งอยู่ด้านใน
ใคร
มีจะเอา
อาไอคือฮักเก๋า
อ๋อผ้าเก่ากุ้งเนาะ
ฮะเก่ากุ้ง
ผ้าเก่ากุ้ง
ฮะเก่ากุ้ง
ฮะ
เกี๊ยวเหรอเดี๋ยวมามาหยิบให้
<laughs> โอเค อันนี้มันอะไรอ่ะ
ซุป
เป็นซุปเสฉวน
ซุปเสฉวน อุ้ยน่ากินอ่ะ
เอาไหมสั่งเพิ่มเร็วหรือว่าแบ่งใส่แบ่งแจก
นี่คือ
ไม่เป็นไร
ด้วย
นี่นี่นี่อะไรอ่ะ
ใกล้ๆเต้าหู้ทอด
เต้าหู้ทอด
ต้องลองต้องลอง
ทอด
อืม ต้องลอง
ไม่รู้มีใครชอบไหมก็เลยสั่งมาอันเดียวเพราะว่ามีไม่มา
อันนี้ อันนี้ซาลาเปา
ใช่ซาลาเปา
ซาลาเปาไส้
ซาลาเปาไส้
ไส้ครีม
ครีม
ครีม ส่วนนี้เป็นเป็ดปากเป็ดออบตีนไก่
ตีนไก่ ตีนไก่
เราสั่งไป
ส่วนอันนี้ซุปเสฉวน อืม
น่าเด็ดมากเดี๋ยวมา
เอาเอาหมูกรอบอีกแล้วลูก
อร่อย อร่อยดี
พี่ชอบชอบหมูกรอบ
มันจะเปรี้ยวๆนำๆมีเต้าหู้
เอาไว้เอาเป็ดหนึ่งอัน เอาขามาให้มากๆก่อน อันนี้ขนมจีบ
อันนี้
เผ็ดเหรออ๋อลิ้นใส่
ตีนตีนตีนไก่
ใช่ที่มันเป็นอะไร
อืม อืม
พริกอันนี้ไอไม่ใส่มีเกี๊ยวทอดด้วย
ไม่ใส่
ซาลาเปาเหรอ
อร่อยไหมร้อนนะครับ
กระดูกเยอะมาก มันเป็นซาเปาไส้ครีมนะแต่ว่ามัน มัน
รอข้าวแล้วอิสระ
มันมันไม่เหมือนบ้านเรา
เดี๋ยวมีข้าว It's like one kind of what um
It's kind of like pumpkin.
อืม
Not ornament. It's not a pumpkin.
คล้ายๆซาลาเปาไส้หวาน แต่ไม่ค่อยหวาน
But in Thai we call it we call it cat.
เออมันเป็นขนมจีบที่ ที่ตอนแรกดูไม่ออกว่าเป็นขนมจีบ แล้วผิวมันเป็นอะไรกุ้งเหรอ
น่าจะไข่
ไข่กุ้งอืม
หรือไข่กุ้งไข่ปู
อุ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวให้พอใหม่
อันนี้เนี่ยมันเป็น
เหมือนซาลาเปาทอดไส้หมู แต่มันไม่ใช่ซาลาเปาทอดเป็น
มัน มันเป็นแป้งข้าวเหนียวอะพี่ มันจะอารมณ์เหมือนไข่หงส์แต่ไม่ใช่
ไม่มีเกล็ด
มันไม่มีเกล็ดอะ
เปียกเป็นไข่
อื มไข่หง
หั่นสิหั่นแต่ดู เดี๋ยวที่ดูมันจะอย่างนี้
นะนะน่าเป็นอย่างนี้นะ
มันมีไส้หมูอยู่ข้างในอะค่ะ
อ่าใช่ฮะ
เขาจะเหมือนกะหรี่พับจีน
หั่นนี่กรอบๆทำไมทำไมเซบาสเตียนหั่นออกมาแล้วมันดูดีอะทำไมของเราเราหั่นออกมาแล้วมันไม่น่ารักเลยมันไม่ นี่ฮะ
โอเคขอบคุณครับ ลืม เดี๋ยวมาชิมตัวนี้กันว่าอร่อยไหมอืม แป้งนุ่มในกรอบนอก อืม มีไส้ไส้อร่อยไหม
เค็ม
อืม
ไม่ไม่ได้แบบใส่ผงกะหรี่ใช่ไหม
ไม่
อืม
เขาบอกดูตอนแรกให้ feel เหมือนแบบ
เหมือนไส้หมูแดง
อืมอืม
เหมือนไส้หมูแดงอะพี่
ใช่ใช่มันมันแต่มันมีความกะหรี่เบาๆนะ
กะหรี่เบา
อ่าส่วนอันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้ง
ๆ
อืม
เอาไม่เกินกับหมูไง
อืม texture หลวมๆหน่อย แต่หอมอร่อย
เป็นหมูกินเลย
คนชิ้น
ต่อไปที่จะชิมจะเป็น จะเป็น
ฟักผัด
ฟักผัดหมู อืม อืม เฮ้ยมันนุ่มเนอะเนอะมันใช่ใช่ แต่กลิ่นกลิ่นฟักมันไม่ค่อยมี แล้วแบบมันดี
สรุปคือซูกินี่
มันดี
Is that งั้
แม่ นเดี๋ยวเด็กเด็กรอกินข้าวหมูแดงก็ได้ป่ะป้า
หมูก็อร่อย
ข้าวหมูแดงใช่ไหมบอกว่าน้ำมัน
มีหมูแดงมีหมูแดง
เด็กรอกินข้าวหมูแดง
หมูใช่เป็นหมูหมักเนื้อ
เป็นหมูหมักนุ่มนุ่ม
เนื้อนุ่มแล้วก็มี
หมูแล้วก็
มีกลิ่น
หน้า
อืมน่าเหมือนหมักแล้วน่าจริง
อืม
หมูนุ่ม
เอาอีกไหมลูก
อื
โอ้
ของของเด็ดออกมาแล้ว
เป็ดมาแล้ว
ไว้ไว้ไว้ผัดจีน
ที่เดี๋ยวนี้ไม่มีให้กินที่นี่
อืม มีหมูแดง มีหมูกรอบ
กินอย่างไร
มี
ย่าง
เป็ดย่างโอ้โห
เอาไปไหว้เจ้าใต้ได้ต่อ
Und das ist auch für Hard
เอาพี่ถ่าย
อ๋อ นี่เป็นปลาหมึกทอด โอ้ น่ากิน
Quando
อืม
อืม
มีกลิ่นขิง
อร่อย มีเค็มนำกรอบ แล้วก็มีปลาหมึกตามอืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูหมูแดงกันหมูแดงอร่อยไหม
อืม
อืม อืม หมูแดงคล้ายๆบ้านเรา
ไม่เท่ากับว่า
เดี๋ยวเรามาดูเป็ดกันว่าเป็ดอร่อยไหม
หมูหมูเมื่อวานกินข้าวเหนียวหมูปิ้งไง
อืม
ที่พอเลยได้ข้าวเหนียวสามจาน
เป็ดพอใช้ได้ เนื้อจะหนาๆอร่อยดีฮะ
น้ำจิ้มด้วย
มีความมันๆ แต่เนื้อจะฟูๆ เป็นเกี๊ยว
ต้องหั่นก่อน
หมู
เกี๊ยวหมู
อืมอุ๊ยมีน้ำจิ้มด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวว่าเอาไปเสิร์ฟมันร้อน
อืม
หนูไปนั่งเลยแล้วหนูกินเกี๊ยวอันที่เกี๊ยวกุ้ง
อืม
ปลาหมึกไหมลูกนะหมูแดง
อืม อร่อย
ไฮไลท์ของเรา
ข้างใน
นี่หมดยังไงที่เรา
ไม่รู้ชื่อเนี่ย
ข้างใน กุ้งเยอะ
หมดแล้วนะว่าหรือเปล่า
อืม
สั่งแบบ
นะครับ มื้อนี้ก็หมดไปคนละ สามสิบห้า ยูโรนะครับ ก็ถือว่าได้กินอาหารถึง สิบสาม อย่าง ด้วยราคาที่คุ้มค่านะครับ ต่อไปเราก็จะเดินทางไปที่บ้านของน้องวิกกี้นะครับ เพื่อที่จะไปทำไอติมกันก่อนที่เราจะไปเก็บสตรอเบอรี่ครับนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูนะครับว่าการทำไอติมกะทิของน้องวิกกี้เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องยังไงกับความรักของเธอ มาฟังกันดูครับ อันนี้เดี๋ยวทำเอ่อไอติมกะทิ
ใช่
ก็ใช้ใช้อะไรมานะครับ
ใช้กะทิหนึ่งพันกรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลสองร้อยกรัม
โอเค
แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ
อันนี้คือ
แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดอีก
อีกประมาณสี่ช้อนนิดๆสองก่อนค่อยๆต้องเอา
อืม อันนี้เป็นกะทิที่เราใช้ fresh
ต้อง
โนน่า
ค่อย
โอเค อันนี้เป็น
ๆเป็นแป้งข้าวโพด
เป็นข้าวโพด อ่านไม่ออก อ่านออก
มันจะเขียนว่า Spice Stärke ซึ่งจริงๆมันแปลว่า ให้อาหาร Speise เนี่ยแปลว่าอาหารใช่ไหมคะแล้วก็ Stärke ก็คือมันจะทำให้อาหารมันมีความเขาเรียกนะ
อร่อยอร่อย
ไม่ใช่ จริงๆแล้ว Stärke มันแปลว่าทำให้มันเข้มแข็งขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือจะทำให้ทำให้มันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
แข็งตัว อาหารมีความแข็ง
ที่อาหารมันมีความเขาเรียกอะไรเวลาที่เราทำราดหน้า มันก็จะมีความหนืดหนืด
มี body มีมีความหนืด อ๋อ มีความหนืด
ใช่ มีความหนืด
โอเค
ใส่เพิ่มอีกสองแล้วก็ค่อยๆใส่เพราะว่าไม่งั้นมันจะเป็น มันจะเป็น
ก้อน
ก้อน
อ่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยทยอยกวนทยอยใส่
ใช่แล้วก็ทยอยใส่เกลืออีกนิดหน่อยเมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้ว
โอ้
ด้วยหยิบมือ
หนึ่งหยิบมือ เพื่อให้มีความเค็มปลาแรมปลาแรม
ใช่ เพราะว่าขนมไทยเนี่ยมันจะต้องมี
ความเค็ม
มีความเค็ม
ซ่อนตัวอยู่เล็กน้อย
ในกะทิใช่แล้ว เราจะไม่หวานอย่างเดียว มันจะมีความ
Spice Starker ใช่ไหมพี่ออกเสียงถูกปะ
spice เออ spice เออ stärke
Spice Stack เพราะว่ามันเป็น Umlaut
ใช่มันเป็นตัวแอร์ใช่
มันเป็น Umlaut Spice Stacker
นี่เดี๋ยวเรามาใส่กิมจิ
โอเค
<laughs> ให้พี่ชวนกลับบ้านไปกิน
โอโอเคขอบคุณมาก
I check this already. มันหมูมันสกปรกเอ่อ
อ๋อนี่เป็นใบพายเนาะแบบเอาสักเรียบเลย
ใช่
ไม่ต้องกวนแบบตีกวนใช่ปะแค่กวนแบบมือ
กวนให้ กวนมือให้มันให้แป้งมันสุก เพราะว่าเมื่องั้นเนี่ยถ้าเราไม่กวนหรือไม่ผ่านความร้อนอะไรเงี้ยมันจะเป็น มันจะทำให้ไอติมเนี่ยมันไม่ คือรสมันจะแปลกๆมันจะเป็นเหมือนกะทิสดแบบสดไปเลยแต่บางคน บาง บางร้านเขาก็จะทำให้มันเป็นกะทิสดไปเลยนะคะแต่นี่เราก็อยากให้มันแบบ ให้ทุกอย่างมันสุกอะไรอย่างนี้ก่อน
อืม
เพื่อสุขกับเขาเรียกอะไรนะเพื่อสุขอนามัยที่ดีด้วย
อ๋อเพื่อสุขอนามัยที่ดี
นี่เราก็จะใช้ไฟกลางๆในการกวน
เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ดแต่ว่าเบอร์เจ็ดที่เนี่ยมันมันไม่ร้อนเท่ากับพวก เตาที่เมืองไทยอะ
อืมเตาที่เมืองไทยหมายถึงว่าเตาเตาเตาแก๊ส
เพราะ เตาแก๊ส
อืม
เพราะว่าที่เมืองไทยเราจะใช้ไฟแรงๆอาหารไทยเราจะใช้ไฟแรงที่เนี่ยเนี่ย เวลาทำไข่เจียวอย่างเงี้ยเราก็ใช้ไฟอ่อนๆ
อืม
ให้มันเป็นออมเล็ต
โอเค
งั้นมันจะแบบฟูๆใช่ไหม
อืม
เราก็รอให้มันขึ้นมาก่อน แต่วิกกี้จริงๆอ่ะเป็นคนชอบกินขนมไทยนะมากๆตอนเด็กๆแต่ว่าเค้กเค้กอะไรเงี้ยก็มาทำที่นี่หมดแหละเพราะว่าอยู่ไทยเราก็ซื้อเอาใช่ไหม
อืม อืม
แป้งมันเริ่มที่จะสุกแล้ว
อ่ามันดูหนืด
มันหนืดขึ้น
มันดูหนืดขึ้น
ตอนแรกมันก็จะ
มันดูน้ำน้
ใช่ แต่ต้องระวังเนี่ยช่วงนี้ถ้าแบบว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วมากถ้าเราแบบว่าปล่อยมันแล้วมันก็ไอ้ตรง ก้นมันจะไหม้
ำอ๋อเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามกวน
ใช่ต้องคอยกวนมันตลอด เริ่มร้อนเนี่ยอย่าให้มันเดือด
อืม
ถ้ามันเดือดแล้วมันจะแตกมัน
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแตกมัน
มันก็จะเป็นมันๆนะพี่มันก็จะแยก
ความมันขึ้นมา
ค่ะใช่มันก็จะเป็นน้ำมันขึ้นมา
ที่เอ๊ะตอนนั้นเคยแบบเห็นคนเล่าอ่าทำอาหารไทยแตกมันมันคืออะไรก
เหมือน แตก็มันเนี่ยคือทำให้น้ำมันมันออกมาเหมือนเรากินแกงเขียวหวาน
คือ อ่า
แกงพะแนงอะไรเงี้ยเราต้องผัดให้กะทิมันแตกมันมันถึงจะอร่อยหรือแบบฉู่ฉี่ทำให้มันแตกมันอะไรเงี้ย
อืม อืม อ๋อ
เอ็มไม่อยากให้ไอศครีมกะทิเรามันมีไขมันใช่ไหม
มันจะไม่มันจะแปลกมาก
มันใช่มันก็จะไม่อร่อย
ไอติมเราไอติม
อาจจะให้มัน
ต้องต้องแปดต้องเก้าแล้วมั้ง
ร้อนขึ้น อันนั้นก็เกินไปนิดนึง
<laughs> เยอะไปอันนี้อันนี้เป็น induction ใช่ปะ
ใช่เป็น induction
อืมก็จะก็จะโอเคหน่อยปลอดภัยสำหรับมือ
ใช่ก็จะไม่ ความร้อนมันก็จะไม่มากเท่าไหร่
อืม
แต่มันก็จะทำให้สับคนที่ใจร้อนมันก็
พี่พี่ จะ นั้นหนึ่ง
ช้าไปอืมเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จละ
อืม
เริ่มที่จะ
มีความร้อนชัดเจนมีไอขึ้นมาแล้วนะครับ
ความร้อนมาแล้ว ก็เดี๋ยวเราก็รอพอเสร็จแล้วเราก็รอให้มันพักทิ้งเอาไว้ให้มันหาย
ร้อน
ร้อนแล้วเราก็จะเอามันไปใส่ในเครื่องทำไอติม
เสร็จแล้ว ซึ่งมันก็คือเครื่องไหนฮะ
คือตรงนู้นเดี๋ยวเราต้องเอามันออกมาก่อน
อ๋อเมื่อกี้เห็นพี่ไข่เอาลงมา
ใช่ เอาขึ้นมา ก็จะเป็นไอติมแบบว่า
อืม
homemade สุด
สุด เผื่อไว้ทำให้ลูกกินบ้าง
ๆมาละ ใช่ทำง่ายพี่
แต่มันต้องมีเครื่องมือนะคือตัวนั้น
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ คือน้องชอบกายชอบกินไอติมคือต้องต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่า
อืม
ตอนที่คบกันใหม่ๆเนี่ยคือวิกกี้ก็ไม่ได้คิดว่าจะคบกันยาวนานอะไรขนาดนั้น
จนมาเป็นสามีภรรยากัน
ไม่ก็คือตอนนั้นเราบอกว่าถ้าคบกันถึงสิบปีเนี่ย
อืม
คือเขาเป็นคนชอบกินไอติมมากโดยเฉพาะไอติมกะทิ
อืม
แล้วพอ แล้วคือเขาจะแบบก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่กินอะไรทำอะไรเนี่ยจะทำทุกวันก็คือตอนนั้นก็จะกินข้าวมันไก่กับไอไอติมกะทิเนี่ยทุกวัน
เออ
แล้วกี้ก็เลยบอกว่าเธอเธอชอบกินไอติมกะทิขนาดเนี้ย ถ้าเราคบกันถึงสิบปีอ่ะ ฉันจะซื้อเครื่องทำไอติมให้เธอมาทำไอติมกะทิให้เธอกิน
เออ
ก็เลยพอสิบปีปุ๊บวิกกี้ก็เลยต้องซื้อไอ้เครื่องเนี้ยมา เพราะว่าครบสิบปีแล้ว
โอเค
ใช่ก็เนี่ยก็ก็เลยเป็นเรื่องราวของการทำไอติมกะทินะ
โอเค น่ากินนะ
งั้นเดี๋ยวเราก็จะ ทิ้งมันไว้ไปก่อน
โอเค
แล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้ว
อ่ะ ก็คือเติม
ก็เอานี้มาใส่
ไอ้ที่มันเย็นๆแล้วเนี่ยลงไปใน
York,
ใช่ใส่ไปใน
it's like my favorite place, I guess.
เครื่องในในอันนี้
ในนี้
Well, just people are super nice
ปั่น
อย่างไอ้เครื่องอันนี้เราก็จะใช้พวกแบบอะไรอ่ะ
there. Yeah, busy, right? But it's like the adventure. You go there, it's like in a movie.
ใช้
Like there's always some action going on there.
ทำไอ้ พวกแบบไอติมแบบอิตาเลียนอะไรเงี้ยถ้าที่มันมาจาก
Yeah, yeah.
ไออะไรโต้โต้นั้นใช่ไหม
โยเกิร์ต เจลาโต
อ๋อเจลาโต้
อะไรโตโต้ <laughs> เจลาโต้ได้ อันนี้เราจะใส่ได้แค่นี้
อืม โอเค
Yes, I think it's quite similar.
เอามาใส่ไหนก็ได้
แสดงว่าเราทำเกินหรือเปล่า
Six, fifteen.
เกินไปนิดนึงก็เดี๋ยวเราไปปิดในนี้
หรือว่าต้องเป็นล็อตสอง อ๋อไปในโน้น
Uh, do you want some tea? Or
นี่เราก็ใส่มาในนี้
like we often drink like tap water
อื ม
อันนี้เนี่ยมันจะจะเป็นเอ่อเครื่องทำไอติมที่ค่อนข้างจะดังที่เมืองไทยขายแพงมากไอ้ไอ้เครื่องเนี้ย
here.
ที่นี่ถูกกว่าเหรอ
ที่ถูกกว่าแต่มันก็หนักนะคะ
อืม
เราก็กดสตาร์ท
อืม
เปิดเปิดก่อน แล้วเราก็สตาร์ท
Yeah, it is good.
แล้วมันก็จะหมุน
ทุกอย่างเลยคน
อ๋อ
มันก็จะหมุน
หมุนแล้วก็ตรงผนังก็จะเย็นไปด้วยหมุนไปด้วย
ใช่มันมันก็จะหมุนไปด้วย เพราะเครื่องนี้มันมีคอมเพรสเซอร์ มันจะมีเครื่องทำไอติมแบบที่มีคอมเพรสเซอร์กับไม่มี
อืม
ใช่
มันเปิดได้
เปิดได้ครับ อันเนี้ยเราไว้ไว้เวลาใส่พวกตอนที่มันเริ่มแข็งตัวเราไว้ใส่พวกถั่วใส่พวกมะพร้าวใส่อะไรได้ อาร์ตอยากอะไร
อะไรอยาก
Like uh, we have
เดี๋ยวให้ชิมตรงนี้ก่อน แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวรอให้มันเย็น
ชิมแบบไม่เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวชิมแบบเย็นๆมีเหมือนกัน
ชิมแบบไม่เย็นก่อน เอาอะไม่เย็น
อเล็กเอาไหมไปเลยชิมแบบไม่เย็นก่อน เย็นๆเดี๋ยว
งั้นเดี๋ยวชิมแบบเย็นแล้วหนูก็ต้องรออีก
เอานะครับระหว่างรอที่ให้ไอติมเนี่ยแข็งตัวและเย็นตัวเพื่อที่เราจะได้กินอร่อยๆกัน ระหว่างนี้พวกเราก็เลยตัดสินใจที่จะเดินทางไปเก็บสตรอเบอรี่กันครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่จะไปเก็บสตรอเบอรี่ก็มาดูกันว่ามันจะเป็นไง โอเคข้างหน้านี่นะครับเป็น สวน ที่เขาให้บริการให้เราเข้าไปเก็บ เดี๋ยวมาดูซิว่ามันต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ยังไงแล้วตอนเก็บมันเป็นยังไงแล้วมันได้ยังไงได้กินไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ
จะเป็น
อืม
ทุ่งทานตะวัน
ทุ่งทานตะวัน
ให้เราได้ถ่ายรูปอีก
โอเค
ใช่เดี๋ยวทุ่งทานตะวันต้องรออีกสักพักหนึ่ง ใช่ แล้วพี่ก็จะไป ไปถ่ายรูปแล้วพี่ก็บอกว่าเออเขาอยากไป
ตอนนี้ข้างหน้าก็ ยืนเก็บกันอยู่ เยอะแยะเลย เดี๋ยวน่าจะต้อง เอากล่องก่อนนะครับเอากล่องเอาไว้ใส่ ตัวสตรอเบอรี่ วันนี้ก็ได้สตรอเบอรี่แล้วนะครับสองลูก เดี๋ยวเราลองชิมใช่ไหม เรามาชิมกันนะครับว่ามันจะอร่อยสักเท่าไหร่ มันจะสดชื่นสักแค่ไหน
สดชื่นสักแค่ไหน
อืม
ไม่ต้องหา ตรงนี้มันจะเห็น
หวานไม่เปรี้ยวเลย
ที่นี่
<laughs> อืม อืมอยู่ได้แล้วเหรอลูกเดี๋ยว อืม ใช่ อร่อยแบบน้ำตาไหลอืมเพราะมันสดอ่ะ อืม
ช่วงต้องทำ
อืม
หักมุมนิดนึงกัดเข้าไป
อืม
หนอน
หนอน
เออเออเราจะโกหกคนดูไม่ได้นะ
แล้วเราก็บอกว่าไม่ใช่หวาน
หวาน
เออต้องต้องมุกแบบนี้
ต้องมีมุก
อืม หมูอร่อยมาก
ทีนี้ยิ้มหน่อย
อืมที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันจะเป็นต้นนะ มันก็จะมีตัว เหมือนฟิล์มคลุมดินนะฮะเข้าใจว่าคงเอาไว้กันความชื้น หรือเก็บกับความชื้นให้มันสูง เพื่อจะบำรุง ตัวราก ผมก็ไม่มีความรู้เรื่อง พืชนะฮะแต่ว่า ลักษณะมันบ่งชี้ไปอย่างทางนั้น ตัวใบสตรอเบอรี่นี่ ใบจะออกเป็นแบบ ที่ปลายมันจะมี ความแหลมๆ เนี่ย เนี่ยมาเยอะแยะเลยนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ นี่นี่นี่ มาเป็นพวง เห็นไหมฮะ นี่ ตรงนี้ นี่นี่นี่มาอย่างกับพวงองุ่นโอ้โห เราเจอเยอะเลย นี่ เต็มเลยครับ เดี๋ยวเราจะจัดการให้หมด อืม อืม นี่นี่นี่โอ้โห ลูกปลาเอฟครับ นี่นี่ ดูลูกนี้ฮะ อือหือ น่ากินมาก
เออนี่นี่เออ เดี๋ยวเรา เหยียบอ่ะลบลบ
ก็ต้องบอกว่าน้องวิกกี้เนี่ยนะครับ อยู่เยอรมันมาก็หลายปี อาชีพเป็นครูนะครับ เรามาลองฟังกันดูว่า เธอจะมีประสบการณ์อะไรที่ดี และก็มาแบ่งปันให้ทุกคนครับ
มันคนละเรื่องคือเราแต่ก่อนเราเราคิดว่าเราชอบสอนใช่ไหมแต่มันไม่ได้แปลว่า เราอยากเป็นครู คือเราเพิ่งจะมารู้ความแตกต่างระหว่างความเป็นครูกับ กับ
ติวเตอร์
ความเป็นติวเตอร์ คือบางทีเราอาจจะชอบสอน แต่ว่าเราไม่ได้อยากการเป็นครูเนี่ยมันมันรวมไปถึงการสอนศิลเอ่อศีลธรรม จริยธรรมให้กับเด็กด้วย ซึ่งบางทีเราไม่ได้อยากจะทำตรงนั้น แล้วโดยเฉพาะในการที่เราเป็นต่างชาติเนี่ยไอ้จริยธรรมของเราอ่ะ มันไม่ได้เหมือนกับจริยธรรมที่นี่แล้วซึ่งมัน บางทีเราไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่า อันเนี้ยเราควรจะสอนไหม เพราะเราเราพอเราได้อยู่ในหลายๆเอ่อวัฒนธรรมอะมันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เราไม่ควรจะเอาไอ้ไอ้สิ่งที่เราคิดว่าดีงามอะ ของเราไปตัดสินคนอื่น แล้วมันก็เลยทำให้เราบางทีแบบ บางทีมันเราควรจะสอนเด็กตรงนี้ไหมหรืออะไรเงี้ยหรือว่ามันเป็นสิ่งที่ปกติที่นี่ใช่ไหม
เพราะว่ามันก็มีความแตกต่างทางวัฒนธรรมอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่านิยมระหว่างคนไทยกับคนเยอรมนี
ใช่ แล้วมันก็เลยแบบเออบางทีก็ทำให้เราคิดเฮ้หรือว่าเราควรจะหยุดหรือเราไม่ควรจะหยุดเด็กจากตรงนี้ใช่ไหม คือแบบอย่างของเราเนี่ยเราก็จะมี feedback เขาจะมีอาจารย์มาดูตลอดเวลาที่เราสอนในในช่วงระหว่างฝึกงานเพื่อที่จะสอบไปประกอบเนี่ย แล้วทีนี้เนี่ยสิ่งแรกที่อาจารย์บอกว่าเขาจะบอกว่าเราอะอยากจะ control ซึ่งในตอนนั้นน่ะเราไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไร แต่พอได้สอนไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วได้ดูคนอื่นสอนไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็เลยเข้าใจว่าเราอะเราติดความเป็นเอเชีย คือเป็นครูเนี่ยเราต้อง control class
อืม
ซึ่งมันต้องควรจะเงียบมันควรที่จะอะไรเราจะมีไอเดียของของความเป็น
อืม กับสิ่งที่พวกเราโตมามันก็เจออย่างนั้น
ใช่ใช่ใช่เราจะเห็นอย่างนั้นแล้วที
อืม
ลูกฉันเริ่มมี
เนี้ยประเด็นคือเราอ่ะเพิ่งมารู้ตอนที่เราคุยกับเพื่อนที่เป็นครูเหมือนกันที่อเมริกา
อืม อืม
อืม
แล้วเพื่อนบอกว่า ครูใหญ่เขาอะบอกว่าคนเอเชียชอบตะคอก
อืม
จากตอนแรกเลยนะคือเขาจะบอกว่าเราอะเป็นคนอ่อนเกินไปเพราะเราใจดีใช่เราเป็นคนใจดีมาก
อืม อืม
และทีเนี้ยเขาก็บอกว่าให้เราอะเป็นคนที่เข้มงวดมากขึ้น strict มากขึ้นแล้วเราอะแปลคำว่าเข้มงวดอะ
อือฮึ อืม
ตามคำว่าเข้มงวดในวิในในในวิถีแบบคนไทยอะ
อา
มันก็คือ
มันก็คือการที่แบบตะคอกและหยุดให้เด็กเงียบแบบ
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วอะหรือว่าทำเสียงดุเวลาที่เราต้องการอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งแบบมันมันไม่ใช่เราเอาจริงๆแล้วอะ
อืม อา
อืม
คือเราแบบจากจากจากยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วอยู่ดีๆก็เงียบ
เออ
อืม
อย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ไง
ไม่
อะฮะ
มันไม่ตรงกับจริตของเราจริงๆอะ
เออ เออ
แล้วทีเนี้ยเราก็เลยแบบเออเหมือนแบบได้มาเรียนรู้เรื่อยๆว่าอ๋อไอ้คำว่า control ที่เขาหมายถึงเนี่ย
อืม
คือเพราะว่าเราอะมีไอเดียของเราว่าห้องเรียนมันต้องเป็นแบบนี้และครูที่ดุหรือว่าครูที่สามารถคุมคลาสได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติแบบที่เป็นแบบที่เสียงดังที่ต้องดุที่จะต้องทำท่าทางขึงขังอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่ไงมันคือ
Yeah. อืม อืม อ๋อ
มันทำให้เราแบบเออพอเรา
อา ๆกิน ๆ ๆ
<laughs> ไม่เป็นไรพอเราแบบเออมารู้มาเหมือนแบบอยู่ไปเรื่อยๆมันทำให้เรามองว่าเออจริงๆแล้วเราเป็นเราได้
อืม
เป็นตัวเราอะได้แต่ว่าเราต้องมีสิ่งที่เรียกว่า
อืม
boundary ไอไอ
Yeah.
ขอบเขตหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ
อืมน่า
ไม่ใช่จุดที่เราปล่อยไม่ได้นะคือมันก็ต้องมีคือโอเคเรื่องนึงมันก็คือในเรื่องจริยธรรมหรืออะไรเงี้ยก็ว่าไปแต่ว่าคือเราต้องเหมือนมีมี stance ของเราว่าจุดยืนเราอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยคือไม่ว่าจะคนเยอรมันจะมองว่ายังไงอะแต่สุดท้ายเราคือเราต้องเป็นเราแล้ว
Yeah.
ที่จบไปก็เป็นประสบการณ์ที่แชร์มาจากน้องวิกกี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็จะได้ประโยชน์ ทีนี้เรามาดูกันซิว่าหลายๆคนที่เรามาด้วยกันเนี่ยเก็บสตรอเบอรี่กันได้มากแค่ไหน เรามาดูกันครับ เก็บร่วมกันได้เยอะเลย ตอนนี้ก็นี่มีนี่นะครับหนึ่งกล่อง
อ่ะเออ มินว่าโชว์อีกหนึ่งนี่ยังไม่เลิก
แล้วก็มี คนนี้ก็เยอะ โอ้โห เราได้เยอะเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กัน
นี่เมื่อกี้เมื่อกี้กินมาแล้วนะ เราไปทองกับวิกกี้
<laughs>
แล้ว
อืมตื่นเต้น
ขยันจริง
พอวิกกี้บอกว่าชวนมาเก็บสตรอเบอรี่มินก็แบบไปค่ะ
คืออันนี้แข่งขันมากแล้วแบบคือตอนแรกก็นึกว่าแบบโหเพื่อนคงไม่อยากไปคงอยากไปในเที่ยวมากก่ว่า
ไม มินอยากเก็บสตรอเบอรี่
อืม
นี่อายเลยได้น้อย
คิดว่า
เดี๋ยวเก็บก่อน
มันมีมีอันใหญ่
เกิดการแข่งขันใช่ไหม
ใช่เกิดการแข่งขัน
ที่
รู้สึกละอายได้ได้น้อย
ได้ได้รูปได้คอนเทนต์
โอเค
อืม
เดี๋ยวเราจ่ายตังค์กันก่อนนะครับ
อ่ะมีมีจ่ายตังค์
มีไหมคะ น้องหมีค่ะ
เฮ้ย
Das sind die beiden, ja?
Nein, wir Getränk. Mein nachher, ja.
Mhm. Drei Euro sechzig.
ก็เวลาเก็บมาแล้วเราก็เอากล่องที่ใส่สตรอเบอรี่มาวาง แล้วก็ชั่งแล้วก็มาจ่ายตังค์ครับ
ลดราคา สามสามกิโลนะ
แล้วนะครับ หลังจากที่เราเสร็จภารกิจจากการเก็บสตรอเบอรี่เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านน้องบิกกี้กันดูนะครับว่าไอติมกะทิของเราจะพร้อมทานหรือยัง ไม่แข็งเนาะมันยังไม่พอ ก็เดี๋ยวต้องทำต่ออีกหน่อย แล้วก็หลังจากนั้นนะครับไม่นานน้องอเล็กซ์ก็ได้ทานไอติมสมใจนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจนมาจนถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ